ชื่อ วัชรินทร์เสริมสิริกาญจนาประธานชุมชนบขสนะครับ ที่เข้ามาใช้บริการของ kku csv นี่นะครับได้รับความรู้ จาก ศูนย์ของแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเช่นการตรวจร่างกาย หรือการที่จะมาฉีดวัคซีนการไข้หวัดใหญ่อะไรการทำฟันนะครับซึ่ง เข้ามาครั้งนี้นะว่า เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยได้มาออกหน่วยบริการให้ประชาชนนะครับรู้สึกว่ามีความประทับใจในโครงการนี้เป็นอย่างมากนะครับ